นึกแล้วเชียวว่ามันต้องมีอะไร ที่แท้ก็แอบเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานนี่เอง ถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้แกโดนไล่ออกแน่ ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจะเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงให้แกเอง ดูสิแกจะเป็นยังไง
น้องดาววีคิดสมาย
เอ๊ะ เสียงเด็กที่ไหนอะมีใครได้ยินเหมือนฉันไหม
ฉันก็ได้ยิน
พวกฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
แต่เด็กที่โรงงานเราไม่มีนะ แล้วเสียงเด็กมาจากไหน
อ๋อ น่าจะเป็นเสียงโทรศัพท์ฉัน ฉันตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าไว้ สงสัยจะมีคนโทรเข้ามา ฉันขอตัวไปรับก่อนนะ
จีวานะยีวา ก็นึกว่าเสียงเด็กที่ไหน ตัวเองเป็นคนตั้งเสียงเรียกเข้าเองแท้ๆ ลืมจะได้
นั่นสิ ขี้ลืมจริงๆเลยเยวา
นั่นสิ จากตอนแรกที่ฉันง่วงๆอยู่นี่ตื่นเลย
ข้อดีของการมีเพื่อนขี้ลืมก็แบบนี้แหละ
ขี้ลืมเนี่ยนะจะเป็นข้อดี เลิกหาเหตุผลให้เพื่อนตัวเองสักทีเถอะ ยังไงคนขี้ลืมแบบนั้นก็สร้างความน่ารำคาญ ฉันหนวกหู
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเด็กร้อง ใครเอาเด็กมาที่โรงงาน
อ๋อ พอดีว่าเขา
ไม่ใช่เสียงเด็กที่ไหนหรอกค่ะผู้จัดการยายวานะสิคะ มันลืมโทรศัพท์ไว้ แล้วก็เปิดเสียงดังลั่นเนื้อทองไม่มีสมาธิทำงานเลยค่ะ
หรอ แต่ฉันเห็นเธอนั่งเล่นแต่โทรศัพท์นะ ไม่เห็นจะทำงานเหมือนที่ฟ้องเลย
ก็ใช่สิ เธอเป็นเพื่อนเยวา ก็ต้องเข้าข้างกันเป็นธรรมดา
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย จะเพื่อนหรือไม่ใช่เพื่อน ผิดก็คือผิด เราไม่เข้าข้างอยู่แล้ว
แหม พูดดีกันจังเลยนะ ผู้จัดการคะไอ้พวกนี้มันลุมน้าทองค่ะน้าทองไม่อยากทำงานกับพวกมันแล้ว
โอเค ฉันเข้าใจ
เย้ ผู้จัดการคะ
พวกเธอเนี่ยหยุดใส่ร้ายเนื้อทองเขาได้แล้ว เอาเวลาที่จะมาฟ้องฉันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปทำงานของตัวเองให้มันดีเถอะ เนื้อทอง เดี๋ยวเธอมาช่วยฉันเตรียมงานต้อนรับท่านเจ้าของโรงงานคนใหม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ผู้จัดการให้หยกไปช่วยด้วยไหมคะ
ไม่ต้อง แค่เนื้อทองก็พอแล้ว
ได้ยินแล้วใช่ไหมจ๊ะ เขาเลือกฉันแค่คนเดียว ไปกันเถอะค่ะผู้จัดการเนื้อทองอยากไปพักในห้องแอร์เย็นๆแล้ว ตรงนี้มันร้อน
ฉันว่าสองคนนั้นแปลกๆนะ ดูสนิทกันเกินกว่าจะเป็นเจ้านายกับลูกน้อง
เขาเดินจูงมือถือแขนกันขนาดนั้น มองจากดาวอังคารยังรู้เลย ว่าสองคนนั้นน่ะ ต้องเป็นจุกกรูจุกกรูกันแน่ๆ
โอ้โอ้ ไม่ร้องนะลูก หิวเหรอ แม่อยู่นี่แล้ว ค่อยๆกินนะลูก เดี๋ยวสำลัก
กินอะไรคาวๆอะคะ เหมือนกินเด็กทารกเลยค่ะ
อืม ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
สงสัยจะเป็นกลิ่นจากข้างนอกละมั้งคะ คงไม่ใช่ในโรงงานแล้วหรอก
อืม
เสียงเด็กอีกแล้ว วาเสียงโทรศัพท์แกอีกแล้วเหรอ
เออ ใช่ โทรศัพท์ฉันเองมั้ง เดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง
ทำไมช่วงนี้เยวาทำตัวแปลกๆ หรือว่า เยวามีเรื่องอะไรปิดบังพวกเราอยู่
ไม่หรอกมั้งยายวาก็คงติดธุระจริงๆแหละพวกเราทำงานต่อดีกว่า
อ๋อ ร้องไห้ทำไมคะ หิวเหรอ รอแม่แป๊บนึงนะ
นึกแล้วเชียวว่ามันต้องมีอะไร ที่แท้ก็แอบเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานนี่เอง ถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้แกโดนไล่ออกแน่
หลับสักทีเจ้าดื้อเอ้ย นอนตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่มาหาใหม่
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจะเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงให้แกเอง ดูสิ ถ้าคนอื่นรู้ แกจะเป็นยังไง
ว้า ช่วงนี้แกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเครียด
ใช่ ช่วงนี้แกดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยอะ มีอะไรก็บอกพวกเราได้นะ
ที่จริงมันก็มีนั่นแหละ ถ้าฉันบอกแล้ว พวกแกจะโกรธฉันก็ได้นะ
เรื่องอะไรเหรอ แกบอกพวกฉันได้ไหม
ใช่ใช่ พวกฉันไม่โกรธหรอก
ฉันเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงาน ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ นี่พวกแกโกรธฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ ฉันไม่โกรธ เธอเป็นแม่ที่สตรองมากเลยนะ เด็กคนนี้ช่างโชคดีเหลือเกิน
แล้วทำไมแกถึงเอามาเลี้ยงที่โรงงานด้วยล่ะ พ่อของเด็กไปไหน
เขาไปทำงานต่างจังหวัดน่ะ ติดงานด่วน ฉันก็เลยเอามาเลี้ยงที่โรงงาน แต่กลัวว่าจะถูกมองไม่ดี ฉันก็เลยเอาไปแอบไว้
เอาน่าแกไม่ต้องคิดมากนะ เออแล้วตอนนี้หลานอยู่ไหนเหรอ ฉันอยากเห็นหน้าหลานแล้ว
อยู่โซนที่เก็บของ เดี๋ยวฉันพาไป ไป
ดีใจอะจะได้เห็นหน้าหลานแล้ว
นี่ เจ้าตัวเล็กเขาหลับอยู่ตรงนี้ เบาๆนะ เดี๋ยวเขาตื่น เฮ้ย ลูก ลูกฉันหายไปไหน ฉันวางลูกไว้ตรงนี้
แกแน่ใจเหรอว่า
แน่ใจสิ ฉันเอาลูกมาเลี้ยงตรงนี้ประจำ พวกแกช่วยฉันหน่อยสิ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดี
แกใจเย็นๆก่อนนะวา
ใครเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงาน ผู้จัดการเรียกด่วน
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ที่นี่คือโรงงาน ไม่อนุญาตให้ใครเอาลูกมาเลี้ยง
หนูขอโทษค่ะ หนูจำเป็นจริงๆ ที่ต้องเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานชั่วคราว
จะชั่วคราวหรือถาวรก็ไม่ได้ทั้งนั้น
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำเรื่องเดือดร้อนอะไรเลยนะคะ ทำงานปกติ ไม่ได้กินแรงเพื่อนเหมือนใครบางคน
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ทำผิดแล้วยังจะโทษคนอื่นอีก มันน่าไล่ออกให้หมดเลยซะดีมั้ง นี่ถ้าเจ้าของโรงงานคนใหม่เขามาเห็นเข้า จะเป็นยังไง
ก็ไม่เห็นต้องทำอะไร ดีและภูมิใจด้วยซ้ำที่มีพนักงานแบบนี้
เป็นแค่พนักงานโรงงานทำมาเป็นคิดแทนเจ้าของโรงงาน เขาไม่ได้ใจดีถึงขนาดปล่อยให้พนักงานเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานหรอกนะ
พวกแกคงไม่รู้สถานะตัวเองตอนนี้สินะ ว่าจะโดนไล่ออกลอมล่ออยู่แล้ว
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า คุณชัด
คุณชัด สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมกำลังสั่งสอนพวกพนักงานอยู่นะครับ
พวกนี้แอบเอาเด็กมาเลี้ยงที่โรงงานแล้วค่ะคุณชาร์ตไล่มันออกไปให้หมดเลยนะคะ
คุณไล่ฉันออกไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้จัดการ
เป็นแค่พนักงาน กล้าดียังไงมาพูดแบบนี้กับฉัน
เขาไม่ใช่แค่พนักงานหรอกครับ แต่เขาเป็นเจ้าของโรงงานคนใหม่ของที่นี่
เจ้าของโรงงานคนใหม่ คุณต้นข้าวครับผมขอโทษนะครับ ผมพูดผิดไปแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจจะไล่คนออกเลยนะครับ
รู้ตัวก็ดี ทีนี้พวกเธอทั้งสองคนก็ออกไปจากโรงงานฉันได้แล้ว โรงงานของฉันไม่ต้อนรับคนใจแคบ ไร้น้ำใจแบบพวกเธอ
ผู้จัดการคะผู้จัดการทำอะไรสักอย่างสิคะ
เฮ้ย ฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ตัวฉันเองยังเอาไม่รอดเลย
อ้าวไหนผู้จัดการบอกว่าจะช่วยน้องทองมาตลอดไงคะ
โอ้ย ฉันก็พูดอย่างนั้นแหละ ตัวใครตัวมันแล้วกัน
ผู้จัดการ
ฉันขอบใจเธอมากเลยนะต้นข้าว
ต้องเรียกคุณต้นข้าว
คุณต้นข้าว
ไม่ต้องเรียกคุณหรอก ที่ฉันเข้ามาก็เพราะอยากสนิทกับพนักงานในโรงงานฉันนี่แหละ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ
นี่แหละนะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำแล้วได้ดี แถมยังทำให้เรารู้สึกสุขใจไปด้วย มองในมุมของเขาแล้วเราจะเป็นสุขไม่เกิดความอิจฉาริษยา
อาหารมื้อเที่ยงคุณออมเขาให้เชฟลูกหมูเป็นคนทำ
เชฟลูกหมู เดี๋ยวแม่จะไปจัดการมัน ฉันสั่งเชฟแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าห้ามทำกับข้าว
ถ้าไม่ให้หนูทำอาหาร แล้วหนูจะเรียนเชฟมาเพื่ออะไรคะ
อะไรกันเนี่ย ลาบก้อยพวกนี้ใครเป็นคนทำ
ถามกันเด้อรปภสิเอาของแสบๆไปให้กิน
คุณจะทำอะไรไม่ทราบคะเชฟลูกหมู
หนูกะสิเฮ็ดแนวกินให้รปภนี่ล่ะค่ะ
ฉันสั่งเชฟแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าห้ามทำกับข้าว
แม่
เอาเดียวมีอะไรลูก
แขก VIP เข้ามาแล้วครับรีบไปต้อนรับเร็ว
เอ้าเหรอไปไปไป แหวะ
แม่เร็ว
เดี๋ยวเรียนเชิญข้างบนค่ะ
ครับ
หายไปไหนมา เป็นถึงผู้จัดการ ทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
คือ
เออบอสคะลูกเดี่ยวของดิฉันเพิ่งรับตำแหน่งได้แค่3 วันก็ต้องมีอะไรผิดพลาดกันบ้าง
ใช่ครับบอส
ไปช่วยยกของหลังรถ แล้วเอาไปไว้ในห้องเก็บของด้วย
ได้ครับได้ครับ
โถเอ้ย คิดว่าเป็นแขก VIP แล้วยิ่งใหญ่นักหรือไงทำไมไม่ยกของเอง
แม่ ผมเป็นถึงผู้จัดการนะจะให้ไปยกของเหรอ
เน่คนขับรถ
ครับ
มือแกเป็นง่อยหรือไงถึงยกของไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวผมยกเองก็ได้ครับ
ดี เชฟหมูมานี่สิ
คะ
ไปช่วยลุงเขายกของไป เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปแล้วไม่มีใครพาไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะผู้จัดการ
ไปเดี๋ยวเราไปเอาหน้ากัน
ครับแม่
ลุง ของหลายบอ
หนูเป็นคนอีสานเหรอ
จ้ะหนูเป็นคนอุบล
ลุงคือกัน ลุงก็อยู่บุรีรัมย์ ของบ่หลายปานใดดอกบ่โดนก็แล้ว
อ๋อ สั่นไปจ้ะหนูสิไปซอย
ไป
เดี๋ยวตอนเที่ยงเชิญทานข้าวด้วยกันนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปทานข้างนอกก็ได้
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เพราะบริษัทเราจ้างเชฟมาทำอาหารให้โดยเฉพาะค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับบอส
มีธุระอะไรเหรอคะ
อ๋อ พอดีผมจะมาแจ้งว่าผมขนของให้เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเหรอ ทำไมเสร็จไวจัง
อ๋อ พอดีลูกชายของเชฟเขาเก่งนะคะบอส
แล้วเชฟเข้ามาทำไมเหรอคะ
อ๋อ เชฟจะถามว่ามื้อเที่ยงจะทานอะไรดีคะ แล้วแขก VIP จะทานด้วยหรือเปล่า เชฟจะได้เตรียมของเพิ่ม
สรุปจะทานอะไรดีคะ
อะไรก็ได้ครับ ง่าย
โห ระดับเชฟจุ่มมือทองทำอะไรง่ายๆไม่เป็นหรอกค่ะ อยากทานอะไรพิเศษ บอกเชฟจุ่มได้เลยนะคะ
ๆ อืม นึกไม่ออกเลยครับ
เอางี้ไหมคะ เมื่อวานออมได้กินอาหารของเชฟที่มาใหม่ ไม่รู้ว่าทำเมนูอะไร แต่กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ เชฟจุ่มคะ
ค่ะบอส
ช่วยไปถามให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าเมนูอะไร เผื่อเที่ยงนี้จะได้ขึ้นมาเสิร์ฟออม
อ๋อ ได้ค่ะบอส ฉันจะยื่นคำขาดที่เธอเป็นครั้งสุดท้ายนะ ต่อไปนี้ ถ้ามือของเธอหยิบจับเครื่องในครัว เธอตกงานแน่
หนูขอถามเชฟตรงๆได้ไหมคะ ทำไมเชฟต้องกีดกันหนูด้วย ถ้าไม่ให้หนูทำอาหาร แล้วหนูจะเรียนเชฟมาเพื่ออะไรคะ
เพื่ออะไรมันก็เรื่องของเธอ แต่ไม่ได้ให้เธอมาแย่งตำแหน่งเชฟมือหนึ่งของฉัน แล้วอย่าให้ฉันต้องเตือนอีกล่ะ
ไหวบ่ล่ะ
อย่างอื่นไหวเบิดจ้ะ แต่ที่บ่ไหว ก็คือ เป็นเชฟ แต่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว แบบนั้นล่ะ มันเจ็บปวดที่สุด
แม่
อ้าวเดียว
พอดีเลย คุณออมเขา request มื้อเที่ยงสำหรับเลี้ยงแขก VIP มาแล้วนะ
ฮะเหรอมีอะไรบ้างแม่จะได้เตรียมของถูก
แม่ไม่ต้องเตรียมหรอก
เอ้าทำไมล่ะ
อาหารมื้อเที่ยงที่จะเลี้ยงแขก VIP ทั้งหมด คุณออมเขาให้เชฟลูกหมูเป็นคนทำ
หืมอีเชฟลูกหมู เดี๋ยวแม่จะไปจัดการมัน
แม่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
อะไร ห้ามแม่ทำไม
เราปล่อยให้มันทำก็ดีเหมือนกันนะครับคุณแม่ เพราะถ้ามันพลาด ผมก็จะมีโอกาสและข้ออ้าง ในการเขี่ยมันออกจากบริษัทนี้
อ๋อ จริงด้วยลูกรักของแม่
สเต็ก สลัด หรือว่าสปาเกตตี้ หรือว่าเป็นซุปดีนะ โอ้ย คิดไม่ออก หงุดหงิดคิดบ่ออก
เป็นหยังอะลูกหืม
หงุดหงิดค่ะลุงหนูบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดกับข้าวอิหยังเลี้ยงแขก VIP
แล้วหนูถนัดเมนูอหยังล่ะลูก
หนูก็ถนัดเบิดซุอย่างนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าหนูเรียนมา
ถ้าจังสั่น หนูเฮ็ดแนวอาหารที่หนูมักก็ได้ลูก
อืม คันเป็นแนวมักของหนู มันก็สิเป็นพวกอาหารอีสานจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิกินเป็นอยู่บ่
ลุงว่าได้ เดี๋ยวลุงซอย
ถ้าจังสั่น ลุยโลดค่ะ ลุงเฮ็ดอีหยังน่ะ
ลุงสิเฮ็ดก้อยหมูขัว
อ๋อจ้ะลุง
อะไรกันเนี่ย เธอเป็นเชฟภาษาอะไรทำอาหารแบบนี้มาเลี้ยงแขก VIP เนี่ยนะ
ค่ะผู้จัดการทำไมเหรอคะ
ลาบก้อยพวกนี้ใครเป็นคนทำ
คือ
ฉันเอง ฉันเป็นคนทำอาหารลาบก้อยพวกนี้เอง
น้อยไอ้คนขับรถ เป็นแค่คนขับรถ ขี้คอกข้างรั้วแค่มีแสงอาทิตย์ส่องผ่านยอดหญ้า ลงมากระทบหน้าแก แกก็เพเยอ เสนอหน้าขึ้นมารับแสง ติตาหลงลำพอง คิดว่าพระอาทิตย์ จะเชิดชูแกหรือยังไง เดี๋ยว
ครับแม่
จับมันโยนออกไปสิลูก
ได้ครับ
หยุดนะ
บอส
จะทำอะไรอ่ะ
ลูกชายดิฉันจะทำเพื่อบริษัทค่ะจะจับคนขับรถของแขก VIP โยนออกไปข้างนอกค่ะ
เขา ไม่ใช่คนขับรถ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีลูก นี่คนขับรถคนใหม่ของลุง
สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีจ้ะ ตอนนี้หนูยังเตรียมของไม่เสร็จเลยค่ะ ของยังอยู่ในห้องเก็บของอยู่เลย
ถ้างั้นไปช่วยคุณออมยกสินค้าตัวอย่างไปไว้ที่ห้องก่อนแล้วกันนะ
แต่ของในรถผมยังไม่ได้ขนลงเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมายก
ครับ
เดี๋ยวถ้าผู้จัดการของออมมา ออมจะให้ไปช่วยยกของในรถนะคะ
ได้ลูก เดี๋ยวลุงรออยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ไปเลยไหม
ไปเลยก็ได้ครับ
แม่เร็ว
เดี๋ยวเรียนเชิญข้างบนค่ะ
ครับ
มือแกเป็นง่อยหรือไงถึงยกของไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวผมยกเองก็ได้ครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ลุง
บ่เป็นหยังลูกตามสบาย
ฉันให้เวลา2 นาที เก็บของออกจากบริษัทฉันไป ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ถ้าไล่เชฟมือทองออกไปแล้วใครจะทำกับข้าวให้บอสทานล่ะคะ
ใช่ครับแล้วใครจะเป็นผู้จัดการให้บอสล่ะครับผู้จัดการดีๆแบบนี้หายากนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องเชฟฉันมีเชฟลูกหมูอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะคุณออม
ส่วนตำแหน่งผู้จัดการ ถ้ามีแบบคุณ ฉันขอไม่มีดีกว่าออกไป
หนึ่งในล้านเลยนะครับคุณออม
ออกไป
แม่
จำไว้นะคะ คนที่เอาแต่สนใจแค่ตำแหน่งลาภยศ แต่ไม่เคยพัฒนาฝีมือของตัวเองเลย ยังไงซะ ก็ไม่มีทางเก่งกว่าคนที่ตั้งใจ และไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ